ค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตค่ะจากการที่เรา ทานมานาพรีเมียมคอลลาเจนนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตอนแรกว่าจะให้ทานให้ครบ 1 เดือนก่อนค่อยมาอัปเดต แต่เนื่องจากว่าด้วยผลลัพธ์เนาะเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากเลยอะค่ะ ก็เลยมาอัปเดตตอนนี้เลยละกันนะคะ วันนี้ก็กินมาได้ประมาณ 24 วันแล้วอะค่ะ กระปุกที่ 2 นะคะ เห็นผลชัดเจนมากทุกคน อันเนี้ยประทับใจมากๆเลย อย่างที่คลิปก่อนที่บอกไปนะคะว่า 7 วันแรกอะค่ะที่เราทานนะ ความแห้งบริเวณตรงนี้ที่เราเป็นอยู่แล้วอะเนาะมันก็ชุ่มชื้นขึ้น อันเนี้ยสิ่งแรกที่ประทับใจเลย และสิ่งที่2หน้าใสขึ้นค่ะใน 7 วัน เราเห็นเรารู้สึกได้เลยนะ อันเนี้ย confirm ได้เลยค่ะ ส่วนตัวกินแล้วเห็นผลแบบนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ 24 วันแล้วค่ะทุกคน สิ่งที่ เพิ่มเติมมาก็คือฝ้า บริเวณตรงนี้มันจางลงเยอะมาก ณตอนนี้หน้าตัวเองดูใสขึ้นนะ รู้สึกชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ประทับใจสุดๆเลย แล้วผมเนี่ยจากที่มันร่วงเนาะมันก็แข็งแรงขึ้นอะและสิ่งที่เราไม่คาดคิดเลยคืออะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะ ลูกผม มาได้ยังไงไม่รู้นะ <laughs> กินคอลลาเจนกินไปกินมาลูกผมมาซะงั้นเลยนะคะ ตอนแรกไม่มีนะ ตอนที่คลอดลูกเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผมร่วงเยอะมากนะ ไม่คิดว่าผมจะกลับมาขึ้นแบบนี้เร็วแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแบรนด์ตัวนี้นะ มานาพรีเมียมคอลลาเจนตัวนี้นะคะ กินแล้วได้ผลจริงๆค่ะทุกคน ใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ขอท้าเลยค่ะ ลองเลยค่ะนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ 990 บาทได้ 2 กระป๋องเลยทุกคน คุ้มมากเลยนะ แค่กินเซตเนี้ย หรือว่ากินแค่รอบเนี้ยค่ะ เห็นผลเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่แพงนะ ถ้าพูดถึงผลลัพธ์แบบเนี้ย อันเนี้ย confirm เลยค่ะ แม่หง confirm เลยนะคะ ใครที่ลังเลอยู่ รีบเอารีบๆนะคะ จะได้สวยไปพร้อมกันนะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย